สวัสดีครับ มาพบกันกับช่องมาพี่จะเล่าให้ฟัง วันนี้นะครับเราจะมาคุยถึงเรื่องผู้หญิงหนึ่งคน ที่เขาทำความดี ที่เขาเป็นคนค้าขาย และที่เขาประสบความสำเร็จณปัจจุบันนะคะ แน่นอนหนีใครไปไม่พ้น พิมรี่พาย ค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่าอยากไปซื้อของร้านเขานะคะ พิมรี่พายขายทุกอย่างนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากที่จะได้แรงบันดาลใจนะคะ inspiration ดีๆนะคะ แนะนำว่าลองไปหาดูใน YouTube นะคะ มีหลายเรื่องเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราอินมากเลยอะอินในเรื่องที่ไปดอย เพราะว่าเราเป็นหนึ่งในอาสาที่ทำเพื่อพ่อหลวง รัชกาลที่ 9 นะคะ เพื่อที่จะไป ช่วยเหลือ คนบนดอย อย่างของเราเราทำโครงการพี่ในเมืองหลวงสู่น้องบนดอยสูง ของเราเนี่ยเอาหมวกไหมพรมนะคะ เอาไปให้ข้างบนดอย เราก็จะได้ไปเห็นภาพว่าพวกเขาอยู่กันอย่างไร กินกันอย่างไร น้องพิมพ์เนี่ยเอาทีวี เอาแสงสว่าง มันเป็นการเปิดโลกทัศน์ ให้เด็กๆ ให้กับคนที่นู่นให้รู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้มีกันแค่เล็กๆนะ บนโลกใบนี้ แต่เรามีอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่าง มีครั้งหนึ่งของอาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญได้แจ้งได้บอกได้สอนไว้ว่า ผู้ที่รู้ว่าตัวเราเนี่ยชอบอะไรอยากทำอะไร คนคนนั้นเป็นคนโชคดีที่สุด แล้วน้องพิมพ์ก็ได้เอาข้าวของเอาทุกอย่างเนี่ยไปเปิดโลกทัศน์ให้เด็ก มันให้คำว่าโอกาส เนาะ ว่าตรงนี้พี่หมอการเป็นหมอดู แต่เป็นหมอดู <laughs> เป็นหมอดูที่ทำมันซะทุกอย่างเลย เป็นอาสาก็เป็นอาสาคนพิการก็เป็น และที่สำคัญเป็น FC ของน้องพิมรี่พายนะคะ ชอบนั่งดูแกขายของอะค่ะว่าแกมีอะไรหลายๆอย่างเลย อย่างแรกนะคะ แกใช้การตลาดได้เป็น มีประโยชน์ แล้วทำได้ดีด้วย นะพี่หมออยากจะบอกว่าพี่หมอเรียนการตลาดมาไม่ค่อยได้นำพาสักเท่าไหร่ แต่จะขอเอาการตลาดมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟังว่าน้องพิมรี่พายที่ขายดีมากๆเพราะเขาใช้หลักการตลาดอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ เขาใช้ทฤษฎีการตลาด Red Ocean Strategy Red Ocean Strategy นี้เป็นกลยุทธ์น่านน้ำสีแดงในการลดราคานะคะ น้องพิมพ์เขาก็ไปหาสินค้าดีๆ ของจริง แต่อาจจะเป็นตัว tester หรือจะเป็นตัวที่แบบว่า limited edition อันเล็กๆ หรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาแล้วก็มาห้ามหันราคาลดราคามาในราคาที่แตะต้องได้ หรือถ้าสมมุติว่า ไม่สามารถหาสินค้าที่ ลักษณะที่ลดลงมาเยอะๆเนี่ยน้องพิมพ์เขาก็จะเปลี่ยน เป็นอีกการตลาดอีกอันหนึ่ง ก็คือ Blue Ocean Strategy กลยุทธ์น่านน้ำสีครามหรือสีน้ำเงินนั่นเอง อันนี้เป็นการตลาดแนวว่าไม่ใช่ห้ามหันและเลยมาแล้วจะเป็นการตลาดที่แตกต่าง มีกลยุทธ์แตกต่างคือเช่นถ้าน้ำหอมตัวนี้หอมมากดูแพงราคาแพงแต่ น้องพิมพ์ว่า ถ้าสมมุติว่าคนอื่นๆอยากที่จะแบบ ชิมแบบไม่ได้ชิมเนาะอยากที่จะลองใช้น้ำหอมอื่นๆว่ากลิ่นนี้เข้ากับตัวเราไหมกลิ่นนี้เข้าตัวเราไหมจิ้งจกทักจ้ะ <laughs> มีสายมูด้วยสายมูแล้วพอเราฉีดดูเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องไปซื้อน้ำหอมราคาหลายๆพันมาลองฉีดดูแล้วชอบไม่ชอบน้องพิมพ์เขาก็เลยเกิดเป็นน้ำหอมพิมพ์นิยม ในกลิ่นต่างๆมาเพื่อลดราคาลงมาเพื่อให้หลายๆท่านเนี่ยสามารถซื้อพิมพ์นิยมในหลายๆกลิ่นและเอาไปลองได้ด้วยคือมันเป็นการที่แบบว่า ทำให้ ลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์ได้รู้ว่าเฮ้ยเราชอบกลิ่นไหนอะไรกลิ่นไหนเพราะคนเราจริงไหมซื้อน้ำหอมหลายพันฉีดทีเดียวไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่เราชอบฉะนั้นก็เลยว่าน้องพิมพ์เนี่ยทำกลยุทธ์ในการแตกต่างกลยุทธ์น่านน้ำสีน้ำเงินเนี่ย ได้ดีมากๆเลยคือเห็นภาพเลยว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยอยากตอบโจทย์อยากซื้อพอเลยจากกลยุทธ์น่านน้ำสีน้ำเงินสีบลูสีอะไรมานี่มาแล้วเนี่ยเราก็ไปถึง น้องพิมรี่พายใช้กลยุทธ์น่านน้ำสีขาว CSR การเข้าไปทำคือเราขายของด้วยแต่เราก็มีสำนึกรับผิดชอบสังคมคือการเข้าไปช่วยบนดอยแล้วนะเข้าไปช่วย คลองเตย เห็นคลองเตยหรือยังโอ้โหก็น้องพิมพ์ทำให้พี่ หมอการเนี่ยน้ำตาซึมบ่อยมากได้เข้าไปช่วยแบบว่าโควิดเนาะร่วมบริจาคหรือร่วมนำเงินของน้องพิมรี่พายเนี่ยเอาไป ให้กับพี่ๆน้องๆที่ยากไร้แล้วก็ ไปในส่วนของ คลองเตยให้มีไฟฟ้าใช้อย่างน้อยๆเนี่ยก็อย่างที่เขาพูดอะ ไม่ต้องไปด่าเขาหรอก คนทำดีเราต้องสนับสนุนเราต้องชื่นใจเราต้องยินดีเราต้องเป็น FC เขาเราต้องซื้อของของเขาแต่ถ้าสมมุติว่า เราอะมีแต่แกลนบ่นแกลนด่าเขาเนี่ยเราเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆท่านที่อยากได้ความช่วยเหลือของน้องพิมพ์นะคะ มาไลฟ์ในตรงนี้เนี่ยพอถึงเนี่ยกลยุทธ์น่านน้ำสีขาวเนี่ยเขาก็ไปทำความดีมาโอ้โหคนมาซื้อเขาโอ้โห ถล่มทลายเลยกี่แสนละคะในวันที่เขาแถลงเด็กดอยอะ ที่ขึ้นดอยไปแจกโซลาร์เซลล์ไปให้โซลาร์เซลล์อะไปดูสิลูกค้าเข้ามาเยอะแค่ไหนแล้วเขาก็ขายดีมากๆจากกลยุทธ์น่านน้ำสีขาว White Ocean Strategy พอมาถึงณวันนี้ เราได้เห็นอีกกลยุทธ์หนึ่งซึ่งเชื่อว่าใครๆหลายๆคนไม่เห็น กลยุทธ์น่านน้ำสีชมพู Pink Ocean Strategy กลยุทธ์นี้คิดเองครับ เป็นกลยุทธ์น่านน้ำที่ ทำการตลาดในแบบที่ให้ลูกค้าเหมือนครอบครัวเหมือนเพื่อนแน่เห็นไหมสังเกตไหมน้องพิมรี่พายเขาจะพูด ที่เขาจริงๆที่บ้านเขาอ่ะเขาพูดเพราะนะหลายต่อหลายคลิปมีคนยืนยันเสมอว่าน้องพิมเนี่ยพูดเพราะมากแต่ถ้าตอนไลฟ์เนี่ยมันเป็นกิมมิคเขาอ่ะมันเป็น character ของเขาที่แบบว่าทำอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนก็ฮาลองนึกภาพสิเราเพื่อนสนิทกันอ่ะเราไม่ตัวเองเราตัวเองคงจะไม่ใช่ขนาดนั้นเนาะแล้วถ้าเกิดแบบคือน้องพิมพ์อะตรงๆแรงๆแต่เฮ้ยจริงใจอันนี้ดีมึงซื้ออันนี้ไม่ดีอย่าซื้อกูไม่ขายอะไรเงี้ย ก็เลยจะเป็นกลยุทธ์หน้าน้ำสีชมพูทำ